โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมแจกบัตร True Money นะครับจำนวน 50 บาทแบบฟรีๆนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ เพื่อลุ้นรับบัตร True Money จำนวน 50 บาทนะครับ เกมนี้สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีนะครับบน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิธีการหาบัตร True Money ฟรีๆจากแอปเกมเกมนี้เนี่ยจะทำยังไงก็สามารถรับชมได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Island King นะครับ เป็นเกม แนว Coin Master นะครับ ก็คือจะเป็นประมาณว่าหมุนวงล้อแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ เก็บสะสมเหรียญเพื่ออัพบ้านแบบนี้นะครับ ก็จะมีภารกิจให้ทำอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งดาวน์โหลดนะครับ ทางตัวเกมเขาก็จะมีการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งไฮไลท์ของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าทางตัวเกมเขามีกิจกรรมแจกบัตร True Money Wallet นะครับผม โดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกดตรงคำว่าอั่งเปาซองสีเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่เห็นเมนูอั่งเปาสีเขียวตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นไปสักประมาณเลเวล5หรือว่าเลเวล10นะครับ คือต้องเล่นเกมนี้เนี่ยไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะมีเมนูขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถที่จะดูเลเวลของเราได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราเลเวลอะไรอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่ 20 นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเนี่ยเป็นเมนูซองอั่งเปานะครับ ก็ภายในเมนูนี้นะครับเขาจะมีเป็นบัตร True Money ให้สุ่ม ในวงล้อแบบนี้กับให้เก็บสะสมเหรียญมาแลกนะครับ สามารถที่จะทำได้ 2 วิธีเนาะโดยการที่เราเนี่ยจะแลกบัตร True 50 ตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ จะต้องเก็บไอเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นเหรียญตรงนี้เลย โดยสามารถหาได้จากการส่งคำเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนสำเร็จ ดูโฆษณาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะครับ โดยวิธีการทำเนาะก็ให้เพื่อนทำการกดคำว่าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็น 2 เมนูตรงนี้นะ จะเป็น invite 2 อันสีเขียวกับสีฟ้านะครับ ก็ให้เพื่อนทำการกดนะครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดสีเขียวแบบนี้เนาะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับ นี่เห็นไหมก็คือเหมือนมันจะเป็นบั๊กของทางตัวเกมนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญเพื่อนจริงๆนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญละเนี่ยเห็นไหมสามารถปั๊มได้เรื่อยๆเลย นะครับผมนี่ ย้อนกลับมาดูก็ตอนนี้ผมได้มา 20 เหรียญแล้วนะ ทีนี้กดฝั่งขวาบ้างแล้วก็กดย้อนกลับแบบนี้นะครับรอสักพักหนึ่งเนาะนี่มาแล้วนะครับ ก็ต่อวันเนี่ยมันสามารถทำได้ประมาณ 7 ครั้งเนาะก็เดี๋ยวเราลองกดกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า1วันเนี่ยเราจะได้รับเหรียญฟรีเนี่ยประมาณกี่เหรียญนะครับโดยการที่ การหมุนวงล้อเนี่ยเราจะต้องใช้100เหรียญนะครับในการเอาไปหมุนวงล้อเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาหมุนได้ทุกวันนะครับเพียงแค่ หาเหรียญประมาณนี้แหละนะครับกดแล้วก็กดย้อนกลับแบบนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญเพื่อนจริงๆก็สามารถที่จะหาเหรียญไปสุ่มบัตร True Money กันได้นะครับอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ครบ7ครั้งละ ได้มาอยู่ที่120เหรียญนะครับโดยที่ตรงนี้เราก็สามารถได้เพิ่มอีกนะดูโฆษณาตรงนี้ ได้20เหรียญต่อ1โฆษณานะครับแล้วคือมันดูได้วันละ10โฆษณาก็คือจะได้รับ200เนาะบวกกับอันนี้120ก็คือ1วันเราจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนอยู่ที่300เหรียญนะครับผมโดยที่การหมุนแต่ละครั้งใช้แค่100เหรียญเท่านั้นเอง หรือว่าเราจะเก็บมาแลกเป็นบัตรทรูตรงนี้ก็ได้นะครับผมโดยที่นะครับบัตรทรูตรงนี้เราจะต้องเก็บให้ได้เท่านี้เลย 5,000 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคก็แนะนำเป็นวงล้อตรงนี้เลยผมก็จะลองสุ่มดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวมาสุ่มให้เพื่อนดูนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ ก็จะมีเป็น เหรียญ 1,000 ด้วยนะครับนี่ ไม่ใช่แค่ว่าจะต้องสุ่มให้ได้บัตรทรูอย่างเดียวนะครับนี่มันจะมีเมนูตรงนี้ด้วยเหรียญ 1,000 เหรียญ300นี่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราได้เนี่ยก็คือคุ้มนะครับนี่3อันนี้เนาะแล้วก็อื่นๆเนี่ยจะเป็นไอเทมในเกม นะครับผม เป็นประมาณนี้เลย นะครับสำหรับแอปนี้ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดไปเล่นนะครับหรือว่ายังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเพียงแค่ล็อกอิน Facebook นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะครับมีอะไรให้ทำเยอะแยะพอสมควรเลยแล้วก็ยังสามารถที่จะหาเงินจากทางตัวเกมได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับจะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยผมจะแจกซองมูลค่า50 บาทนะครับให้กับเพื่อนๆจำนวน50 คนเนาะก็กติกาในการเข้าร่วมนะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือผมจะทิ้งลิงก์ Google Form เนี่ยไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโดยที่ถ้าเพื่อนๆคลิกจากลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆคลิกลิงก์ซองใต้คลิปนะครับ ก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำเนี่ยก็คือการกรอกรหัสผ่านที่เป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปรับซองอั่งเปานั่นเองนะครับ โดยที่รหัส 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะซ่อนอยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปจนจบเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นรหัส 3 ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ถ้าเราทำการกรอกรหัสอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าลิงก์ซองนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกรอกรหัสถูกเนาะก็จะมาที่หน้านี้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็รับซองอั่งเปา True Money Wallet ฟรีจากผมได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่รับชมคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ก็รบกวนกดไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปสอนหาเงินเข้า wallet สอนหาเงินออนไลน์นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ